สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Money Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับ อยู่กันที่บูธของธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือบูธของธอสที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับ และภายในงานของเรานี้นะครับมีโปรโมชั่นสุดพิเศษมามอบให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะ และยังมีสินเชื่อเงินฝาก สลากออมทรัพย์ที่มีเงินรางวัลมูลค่าสูงถึง สาม ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ และยังมีบ้านมือสองทำเลดี คุณภาพดี มีส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กันเลยครับ อย่าลืมแวะมากันที่บูธของธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับ
และถ้ายังว้าวไม่พอนะคะ ธอสของเราก็ได้จัดเตรียมกิจกรรมสุด Exclusive ที่บอกเลยค่ะว่าสายมูต้องห้ามพลาด ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที ทุกท่านจะได้พบกับอาจารย์เป็นหนึ่ง ซินแสชื่อดัง ซึ่งจะมาร่วมพูดคุยกับเราในหัวข้อจัดบ้านยังไงให้เฮงปังตลอดปี เรียกได้ว่างานนี้ได้ทั้งความรู้ความสนุกและของรางวัลอีกมากมาย เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมสัมผัสประสบการณ์ดีๆ ได้ที่บูธของธนาคารอาคารสงเคราะห์ เพราะเราคือธนาคารที่ดีที่สุดสำหรับการมีบ้าน แล้วมาเจอกันค่ะ
อย่าลืมแวะมาครับ